สวัสดีครับเพื่อนๆช่องเราสปอยจะมาสปอยหนังเรื่อง Chasing ค้นหาสูญหายเป็นหนังสอบสวนสืบสวนเมื่อรู้ว่าลูกสาวได้หายตัวไปเรื่องราวจะหักมุมมากแค่ไหนก็มาฟังผมสปอยได้เลยนะครับเริ่มต้นมาที่ครอบครัวครอบครัวหนึ่งเขาเป็นคนเอเชียแต่อาศัยอยู่ในอเมริกาซึ่งประกอบไปด้วยเดวิดคิมผู้เป็นพ่อแพมผู้เป็นแม่และมาโก้ลูกสาวลูกสาวนี่ชอบเรียนเปียโนครอบครัวนี้ค่อนข้างทันสมัยใช้อุปกรณ์ไอทีได้อย่างชำนาญครอบครัวนี้ค่อนข้างอบอุ่นแต่ความสุขก็อยู่ได้ไม่นานแล้ววันหนึ่งผู้เป็นแม่ก็ได้เสียชีวิตลงด้วยโรคมะเร็งเดวิดจึงเลี้ยงลูกสาวเพียงลำพังแล้วตอนนี้ลูกก็เริ่มโตเป็นสาวเรียนอยู่มัธยมปลายพ่อก็เลี้ยงลูกแบบจริงจังคอยซักถามโทรหาตลอด ตอนนี้ลูกอยู่ไหนมาติวค่ะอยู่บ้านใครเหรออ๋อเพื่อนที่เรียนชีวะพ่อไม่เคยเจอหรอกแล้วลูกจะกลับตอนไหนหรออ๋อหนูว่าคงดึกแน่ๆดึกนี่คือสามทุ่มหรือว่ายังไงหรอเออดึกนี่คือว่าทั้งคืนเลยละพ่อพ่อกำลังจะถามเรื่องสอบแต่ลูกก็วางสายไปซะก่อน แต่พอตกดึกลูกก็โทรมาพ่อตั้งหลายสายแต่พ่อหลับลึกเพราะกินยานอนหลับจึงไม่ได้รับสายพอถึงตอนเช้าพ่อก็โทรกลับไปแต่มาคราวนี้ลูกก็ไม่รับสายพ่อเลยฝากข้อความเสียงเอาไว้หลังจากนั้นลูกก็ไม่อ่านแชทอ่านไลน์และก็ไม่ได้ติดต่อมาอีกเลยวันนี้วันศุกร์ลูกจะไปเรียนเปียโนพ่อก็เลย search หาเบอร์โทรครูที่สอนเปียโนสวัสดีค่ะฉันกำลังสอนอยู่เดี๋ยวฉันโทรกลับนะคะคุณครูครับเรียกมาโก้มาคุยกับผมแป๊บหนึ่งได้ไหมครับโทษนะคะคุณคิมโทรมาหาครูเรื่องอะไรคะเนี่ยคือคือคือลูกสาวของผมกำลังเรียนอยู่กับคุณไม่ใช่เหรอครับมาโก้คิมเลิกเรียนไปตั้งหกเดือนแล้วนะคะอะไรเนาะเธอจะกลับมาเรียนใหม่เหรอคะคุณคิมคะทุกอย่างโอเคไหมคะครับทุกอย่างโอเคแต่ไม่ค่อยโอเคจะเป็นไปได้ไงเพราะเขาจ่ายเงินค่าเรียนเปียโนตลอดหลังจากนั้นพ่อก็ค้นหาดูโซเชียลต่างๆของลูกสาวเพื่อจะได้รู้ข้อมูลว่าตอนนี้ลูกอยู่ไหนไม่ว่าจะ เฟซบุ๊ก Twitter หรืออื่นๆลูกก็ตั้งรหัสไว้ทุกตัวพ่อจึงเข้าไปดูไม่ได้แล้วเดวิดก็แชทไปหาน้องชายน้องชายก็แนะนำว่าให้โทรไปหาเพื่อนสิแต่เดวิดก็ไม่มีเบอร์โทรเพื่อนสักคน เขาเลยไปค้นหาเบอร์จากคอมพิวเตอร์ของภรรยาเพราะว่าเธอชอบจดข้อมูลเอาไว้เสมอจึงได้เจอเบอร์โทรของเพื่อนสนิทคนหนึ่งเขามีชื่อว่าไอแซคลูกฉันไม่อยู่อาจจะขึ้นไปบนเขาโทษนะครับภูเขาอะไรเลยครับตั้งแคมป์ไงไอแซคไปตั้งแคมป์กับเพื่อนๆนะคงชวนมาโก้ไปด้วยแน่ๆถ้ามีสัญญาณฉันจะบอกไอแซคให้มาโก้โทรมาคุณนะคะขอบคุณมากนะครับนี่ไม่ปัญหาอะไรกันหรือเปล่าคะโอ้โอ้ขอบคุณนะครับทุกอย่างโอเคมากผมกับมาโก้สบายดีครับต่อมาไอแซคก็โทรหาเดวิด ฮัลโหล ไงครับคุณคิม นี่ผมไอแซคนะแม่ผมบอกว่าช่วยตามลูกสาวมาพูดกับผมหน่อยสินี่แม่ผมไม่ได้บอกเหรอคือมาโก้ไม่ได้ไปด้วยคือเธอไม่ได้ไปกับเราครับคือผมไปรับเธอหลังเลิกเรียนก่อนจะเดินทางแถมรถผมยังมีที่ว่างอยู่นะฮะแล้วเธอบอกว่าไงเธอไม่ได้รับสายเนาะตอนนี้เดวิดก็เลยเชื่อว่าลูกสาวได้หายตัวไปจึงโทรแจ้งความกับตำรวจเพื่อหาตัวในเวลาต่อมาตำรวจสายสืบคดีคนหายก็โทรหาอารุณสวัสดิ์ค่ะคุณคิมฉันชื่อโรสเมรี่ลิวิกฉันเป็นตำรวจสายสืบที่จะทำคดีลูกสาวคุณค่ะอารุณสวัสดิ์ผมกำลังรอสายคุณอยู่เลยใช่ค่ะเราจะทำให้เร็วที่สุดค่ะฉันอยู่ห่างบ้านคุณประมาณสามสิบนาทีนะคะในระหว่างนี้คุณพอจะบอกสิ่งที่ทราบก่อนได้ไหมคะผมเพิ่งบอกทุกอย่างเท่าที่ผมรู้กับคนที่คุยด้วยเมื่อชั่วโมงก่อนเองเนาะนี่พวกคุณไม่ได้คุยกันเลยเหรอฉันรับรองค่ะคุณคิมเราจริงจังกับเรื่องแบบนี้มากเลยล่ะค่ะในฐานะที่ฉันเป็นแม่ฉันเข้าใจความรู้สึกคุณว่าเป็นยังไงเพื่อจะช่วยคุณฉันจะต้องรู้ทุกอย่างว่าเกิดอะไรขึ้นจากสิ่งที่คุณเห็นเข้าใจครับคุณสายสืบในระหว่างที่คุยเดวิดก็นำชื่อของสายสืบมาค้นหาใน กูเกิล ก็ได้พบว่าเธอได้รับรางวัลจากการเป็นสายสืบเท่าที่ดูจากโปรไฟล์และการค้นหาจาก เฟซบุ๊ก ดูแล้วเธอน่าจะใช้ได้โอเคค่ะคุณคิมฉันจะรู้ให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกของคุณแต่ฉันอยากจะรู้ให้มากกว่านี้นะคะได้ครับแล้วจะให้ผมทำยังไงคุณไม่ต้องทำอะไรฉันจะจัดการเองมันเป็นหน้าที่ของเราสิ่งที่ด้านพ่อแม่จะช่วยได้บอกรายละเอียดของลูกสาวคุณและคนที่เธอติดต่อด้วยคุณช่วยเฉพาะเรื่องนี้ได้ไหมคะครับแล้วผู้เป็นพ่อก็แฮกเข้า เฟซบุ๊ก ของลูกตัวเองเพื่อดูว่าเพื่อนของเธอมีใครบ้างติดต่อใครบ้างแล้วก็รวบรวมข้อมูลต่างๆของลูกส่งให้กับสายสืบรวมถึงไล่โทรสอบถามไปเบอร์ต่างๆเท่าที่จะสามารถทำได้แล้วเดวิดก็พบว่าเพื่อนๆหลายคนไม่ค่อยสนิทกับลูกสาวเพราะว่าเธอชอบอยู่คนเดียวมากกว่ามันจึงทำให้ผู้เป็นพ่อแปลกใจเพราะเขาคิดว่าลูกสาวมีเพื่อนและใช้ชีวิตตามวัยรุ่นปกติทั่วไปแล้วเดวิดก็โทรไปปรึกษากับน้องชายน้องชายบอกว่าให้โทรหาคนที่ไม่ได้อยู่ใน เฟซบุ๊ก ดูเดวิดจึงค้นหาได้มารายชื่อหนึ่งแต่พอคุยไปเพื่อนคนนี้ก็ไม่ค่อยสนิทกับลูกสาวเท่าไหร่พูดตามจริงนะหนูก็ไม่รู้แล้วเธอไปติวทำไมกันนี่ยายนั่นมันจะสมัครเบอร์คลีย์โอเคงั้นเธอพวกเธอเรียนวิชาด้วยกันงั้นมาโก้พูดอะไรแปลกๆบ้างไหมหรือว่าทำตัวแปลกๆไปเนาะเออเธอไปดู Tumblr บ่อยๆนะเออเออเดี๋ยวนั่นอะไรคือ Tumblr แล้วเดวิดก็ไปค้นหาบัญชี Tumblr ของลูกสาวแต่ว่าในนั้นก็ไม่มีข้อมูลอะไรมากมายนอกจากรูปที่ลูกสาวถ่ายเอาไว้หลังจากนั้นนักสืบสาวก็ได้ส่งไฟล์กล้องวิดีโอจากหน้ารถก็ได้พบว่าลูกสาวได้ขับรถออกไปจากนอกเมืองซึ่งบริเวณนั้นมันไกลม มากๆเลยมันก็น่าแปลกว่าทำไมเธอต้องขับไปบริเวณนั้นเธอไปทำอะไรกันแน่นักสืบจึงให้เดวิดช่วยตามหาอีกแรงหนึ่งสืบจากคนอื่นๆนอกจากเพื่อนลูกสาวหลังจากนั้นเดวิดก็ไปเช็คเงินในบัญชีของลูกสาวก็พบว่าเธอได้นำเงินที่ให้เป็นค่าเรียนเปียโนทุกอาทิตย์เอามาฝากไว้ในบัญชีนี้เมื่อหกวันก่อนเธอได้ถอนเงิน สองพันห้าร้อย ดอลลาร์ด้วยไปเข้าเวมโมไอ้เว็บบริการจ่ายเงินนั่นเหรอมันมันบอกไหมว่าถอนไปทำไมโอเคมันแปลกแปลกแปลกจริงๆพี่เธอคงไม่มีเอี่ยวกับเรื่องที่ไม่ดีใช่ไหมไม่รู้สิแล้วเดวิดก็ไล่เช็คไปบัญชีของลูกสาวแต่เขาก็ต้องมาเอะใจเพราะว่ามีบัญชีบัญชีหนึ่งมักจะมากดไลค์ให้กับลูกสาวทุกครั้งเลยพอเข้าไปดูก็พบว่ามีผู้ชายคนหนึ่งท่าทางกุยๆเอาเรื่องอยู่เหมือนกันเดวิดก็ได้เอาชื่อนี้ไป search แล้วก็ได้เบอร์โทรมาเว็บค้นหาเบอร์โทรต้องเสียเงินด้วยนะถึงจะได้เบอร์คนอื่นมาพอโทรไปชายวัยรุ่นคนนั้นก็บอกว่าไม่รู้เรื่องหลังจากนั้นนักสืบก็ส่งข้อมูลมาว่ามาโก้ลูกสาวได้แอบปลอมใบขับขี่ขึ้นมาแล้วเงิน สองพันห้าร้อย ดอลลาร์ก็โอนเข้าบัญชีตัวเองเธอจะทำอะไรกันเธอฟอกเงินหรือนี่ดูเหมือนจะเป็นแบบนั้นนะคะฉันเจอพวกค้ายาทำแบบนั้นเยอะพวกนั้นถูกเพ่งเล็งก็จะโอนเข้าบัญชีกับคนที่ไม่ถูกจับตาไม่ถูกจับตาแบบไหนล่ะทางอินเทอร์เน็ตเธอทำบัตรปลอมแถมถอนเงินให้ตัวเองมันหมายความว่ายังไงคือคุณอาจจะเริ่มคิดได้แล้วว่ามาโก้อาจจะหนีไปแล้วแล้วมาโก้จะหนีไปทำไมนั่นแหละค่ะสิ่งที่เราไม่รู้เธอจะทำอย่างนั้นทำไมเธอโทรมาหาผมกลางดึกตั้งหลายหนเลยนะไม่ไม่ผมรู้จักลูกสาวผมดีเธอไม่ได้หนีไปหลังจากนั้นทางพ่อก็สืบประวัติการเข้าชมของลูกแล้วก็ไปเจอเว็บเว็บหนึ่งที่ชื่อว่า ยูแคส ซึ่งเป็นเว็บที่หาเพื่อนคุยก็พบว่าลูกสาวได้อัปโหลดวิดีโอขึ้นไปก็พบว่ามีบางเรื่องที่ลูกสาวไม่อยากคุยกับพ่อทั้งเรื่องเรียนและเรื่องส่วนตัวซึ่งก็ดูเหมือนว่าเธอจะไม่มีความสุขเลยนอกจากนั้นก็ยังพบว่าลูกสาวได้ไลฟ์คุยกับแชทแชทหนึ่งซึ่งมี account ที่ชื่อว่า Fish and Chip ผู้หญิงคนนี้จะชอบมาคุยตอนที่ลูกสาวไลฟ์สดประจำจากการอ่านประวัติการแชทก็พบว่า Fish and Chip ได้ทำงานในร้านอาหารแห่งหนึ่งเธอทำงานขยันขันแข็งเพื่อหาเงินไปรักษาแม่ที่ป่วยที่อยู่โรงพยาบาลจากนั้นเดวิดก็ได้นำข้อมูลไปให้นักสืบพอนักสืบได้ไปตรวจสอบก็นำมาบอกเดวิดว่าเธอได้ไปตามหาคนที่มี account ชื่อ Chip and Chip แล้วแล้วพบว่าเธอไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับที่มาโก้หายตัวไปมันจึงทำให้เดวิดเหนื่อยและสิ้นหวังมากๆดูเหมือนว่าเวลาที่ผ่านมาเขาดูแลลูกไม่ดีพอจริงๆแล้วเขาไม่รู้จักลูกสาวตัวเองดีด้วยซ้ำส่วนนักสืบเองเธอก็มีลูกเหมือนกันเธอพยายามปลอบใจเดวิดว่ามันไม่ใช่ความผิดของคุณอย่าเสียใจไปเลยและก่อนที่เดวิดจะปิดคอมพิวเตอร์ก็เอะใจกับคลิปคลิปหนึ่งของลูกสาวกับอีกภาพภาพหนึ่งมันดูคล้ายกันเดวิดก๊อปปี้ชื่อในภาพไป search หาแล้วก็พบว่าเป็นทะเลสาบแห่งหนึ่งที่ลูกสาวอัดคลิปบอกว่าเธอชอบไปบ่อยๆซึ่งแห่งนั้นห่างจากจุดที่พบรถของลูกสาวประมาณ สี่จุดหนึ่ง ไมล์หรือถ้าจะขับรถไปก็ประมาณ ห้า นาทีเดวิดไม่รอช้าขับรถไปที่ทะเลสาบนั้นทันทีซึ่งตอนนั้นเป็นเวลาตีสาม สี่สิบห้า ระหว่างที่ไปเดวิดก็ฝากข้อความให้กับนักสืบพอไปถึงทะเลสาบก็ประมาณตีสองยี่สิบสองแล้วนักสืบก็ตื่นโทรมาหาเขาคุณอยู่ไหนคุณบอกว่าเธอหนีไปวิกนี่คุณอยู่ที่ทะเลสาบเหรอคุณบอกว่าเธอหนีไปโอเคฉันจะตามไปเดี๋ยวนี้โอเคฉันบอกให้คุณใจเย็นๆนะเราจะสืบเรื่องนี้ไปด้วยกันนี่คุณให้ฉันดูอะไรนี่คือพวงกุญแจของลูกสาวผมให้ตายสิ คุณแจ้งตำรวจอย่างนั้นเหรอฉันกำลังไปฉันกำลังไปเดี๋ยวนี้คุณบอกว่าเธอหนีไปนะเว้ยพอรุ่งเช้าตำรวจก็พบรถของมาโก้ตกลงไปในทะเลสาบแต่พอกู้ขึ้นมาก็ไม่พบใครอยู่ในรถฉันนักสืบเมรี่วิกจากการตรวจสอบเราพบรอยเลือดอยู่เล็กน้อยอยู่บริเวณแผงหน้ารถของคนนั่งข้างรอยเลือดที่เห็นแสดงว่ามีการทำร้ายร่างกายซึ่งคดีนี้ประเมินว่าเป็นการลักพาตัวหลังจากนั้นข่าวของเด็กหายก็ดังไปทั่วประเทศแต่เนื่องจากบริเวณนั้นเป็นป่าและมีหุบเหวชันทีมตำรวจก็ได้เคลียร์พื้นที่ไปบางส่วนแล้วแต่ก็มีอีกหลายจุดที่จะต้องค้นหาเป็นอย่างมากจึงระดมกำลังคนเพื่อค้นหาเพิ่มเติมแต่เหมือนจะยากเพราะว่าตอนนี้มีฝนตกลงมายากที่จะค้นหาตอนนี้ข่าวของมาโก้ก็ดังไปทั่วโลกโซเชียลคล้ายๆข่าวเด็กหายในไทยจนมีแฮชแท็กตามหามาโก้ขึ้นมาสังคมโลกโซเชียลก็วิจารณ์ไปต่างๆนานา บางก็บอกว่าเป็นปัญหาทางบ้านบางก็บอกว่าเป็นปัญหาทางพ่อพวกเพื่อนๆของมาโก้ที่ยังไม่สนิทกับเธอได้มาโพสต์แสดงความเสียใจที่มาโก้หายไปแล้วก็มีนักเลงคีย์บอร์ดคนหนึ่งได้โพสต์ข้อความไม่ดีให้กับมาโก้พอเดวิดรู้ก็โกรธมากจึงไปตามเด็กหนุ่มคนนั้นแล้วก็เข้าไปทำร้ายร่างกายเด็กหนุ่มคนนั้นทำให้นักสืบโรสแมรี่สั่งห้ามเดวิดไม่ให้มาเกี่ยวข้องกับคดีนี้อีกเลยเพราะว่ามาทำให้วุ่นวายยากต่อการสืบคดีนี้อีกเดวิดยิ่งฉุนไปใหญ่เพราะว่าเขาเจอข้อมูลทะเลสาบแห่งนี้จนทำให้ตำรวจได้เบาะแสที่สำคัญทั้งๆที่นักสืบคิดว่าลูกสาวของเขานี้ออกจากบ้านถ้าหากคุณสงสัยใครมันก็ไม่แปลกแต่มันเป็นหน้าที่ของตำรวจที่จะหาข้อพิสูจน์ไม่ใช่คุณที่จะมาขุดคุยหาหลักฐานถึงยังไงเดวิดก็สืบค้นหาหลักฐานอยู่ดีเพราะยังเชื่อว่าลูกสาวยังไงก็ยังไม่ตายเดวิดย้อนไปดูรูปรถที่เพิ่งงมมาได้แล้วก็สังเกตเห็นว่าในรถของลูกสาวมีเสื้อแจ็คเก็ตตัวหนึ่งพอซูมเข้ามาใกล้ๆก็เป็นเสื้อของทีมแจ็คกี้ซึ่งเป็นเสื้อที่น้องชายของเขาเคยใส่เดวิดก็เลยเข้าไปอ่านประวัติแชทของน้องชายกับลูกสาวของเขาคุยกันก็พบว่าอากับหลานคุยกันแบบสนิทสนมดูเหมือนว่าพวกเขาสองคนจะทำเรื่องเสื่อมเสียเพราะชอบแชทนัดกันบ่อยๆตอนกลางคืนเดวิดก็เลยแอบติดตั้งกล้องวงจรปิดที่บ้านน้องชายเพื่อดูพิรุธต่างๆตอนที่เขาสนทนากับน้องชายแล้วนายกับมาโก้เป็นยังไงบ้างเนี่ยหมายความว่ายังไงอ่ะก็เห็นแชทคุยกันนี่ใช่แต่ว่ามันก็ไม่บ่อยหรอกมันแค่แบบว่า แล้วนายเจอเธอครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่นะเจอเธอครั้งสุดท้ายตอนไหนเฮียฉันแทบจำไม่ได้เลยนะไม่เอาหน้าคุยเรื่องอื่นสิมัวแต่คุยเรื่องนี้มันจะพานเป็นบ้ากันทั้งคู่นะเมื่อคืนนี้สนุกมากเลยว่าไงเนาะแต่มันรู้สึกแปลกๆนิดหน่อยอย่าบอกพ่อเธอนะถ้าพ่อเธอรู้อาตายแน่ๆจริงๆนะเขาฆ่าอาแน่ๆแล้วคุยกันแบบนี้อยู่เจ็ดหนนายทำอะไรลูกสาวฉันนายทำอะไรลูกฉันพี่ฉันอธิบายได้นะแต่รู้ไหมช่วยช่วยใจเย็นฉันก่อนไปนั่งก่อน
นั่งก่อนนะมันนี่เลยเดี๋ยว
นายทำอะไรลูกฉันกัญชา กัญชากัญชา อะไรนะฉันสูบกัญชากับมาโก้ตอนที่นายกลับมาช่วงปีใหม่เธอเจอบ้องกัญชาฉันเธอก็อยากจะลองมันก็เลยมีครั้งต่อๆมานายให้ลูกฉันผียาหรือนี่เธอเลยมาหานายกลางดึกแล้วยังไงต่อก็แค่นั้นก็แค่เมากัญชาสาบานเลยอยากรู้ทำไมเธอถึงเกลียดการเรียนเปียโนนู่นเพราะถ้าเธอเข้าไปนั้นจะเห็นแต่เปียโนและจะคิดถึงแต่หน้าแม่ของเธอนั่นเธอบอกนายเนี่ยนะแต่ไม่บอกฉันทำไมล่ะก็เพราะว่านายไม่เคยถามไงตั้งแต่เมียนายตายนายก็ไม่คุยกับมาโก้และคิดอะไรตั้งแต่สองปีนี่เธออยากให้นายคุยด้วยนะไม่ใช่เป็นเหมือนทุกวันนี้ระหว่างที่สองคนสนทนากันนักสืบก็ส่งข่าวร้ายมาบอกว่าลูกสาวได้เสียชีวิตไปแล้ว
เดวี่
แล้วตอนนี้ก็จับคนร้ายได้แล้วคนร้ายชื่อเดนนี่คาทอคนร้ายได้ถ่ายวิดีโอสารภาพความผิดก่อนที่คนร้ายจะฆ่าตัวตายตามคดีนี้จึงปิดลงไปได้ถึงแม้ว่ามีหลายอย่างที่เดวิดคาใจแต่ต้องยอมรับความจริงเพราะลูกสาวได้จากไปแล้วเดวิดได้ไปเปิดเว็บเว็บหนึ่งเป็นเว็บอัปโหลดรูปภาพเก็บไฟล์เลยอัปโหลดรูปภาพของลูกสาวเก็บเอาไว้เป็นความทรงจำแล้วก็มาสะดุดรูปภาพของผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเขาก็คุ้นกับหน้าผู้หญิงคนนี้มากพอค้นไปก็พบว่าเธอเป็น Fish and Chip เพื่อนของลูกสาวเดวิดก็เลยเอาภาพนี้ไปค้นหาใน Google ก็รู้ว่าเธอคนนี้ชื่อฮันน่าเธอเป็นนางแบบที่ขายในเว็บ stock photo เดวิดจึงโทรไปหาฮันน่าฮันน่าบอกว่าเธอไม่รู้จักลูกสาวของเขาจึงรู้ว่า Fish and Chip เป็น username ที่ปลอมขึ้นมาส่วนคนในรูปเธอก็คือนางแบบที่โดนบริษัทโฆษณาดึงภาพเธอไปใช้มันก็ไม่เกี่ยวข้องกับเธอเลยทำให้เรื่องทั้งหมดยุ่งยากเข้าไปอีกเดวิดก็เลยโทรหานักสืบทันทีแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่สามารถติดต่อเธอได้เดวิดก็เลยโทรเข้าสำนักงานตำรวจจึงรู้ว่านักสืบคนนี้ไม่ได้ถูกสั่งให้มาทำคดีลูกสาวของเขาเธออาสาเข้ามาทำเองมันจึงทำให้เดวิดสงสัยเข้าไปใหญ่เดวิดก็เลย search หาข้อมูลของนักสืบคนนี้เพิ่มเติมจนได้เห็นว่าเธอได้ไปที่ศูนย์บำบัดนักโทษก็ได้พบรูปชายคนหนึ่งที่เขาออกมาสารภาพว่าเป็นคนฆ่าลูกชายของเดวิดเด ดวิดจึงคิดว่านักสืบสาวคนนี้คงมีส่วนเกี่ยวพันกับการตายของลูกเขาแน่นอนแล้วตอนนี้นักสืบก็ยังไปงานศพของลูกสาวของเขาเดวิดก็เลยโทรไปแจ้งนายอำเภอให้ไปจับนักสืบสาวที่งานศพหลังจากนั้นนักสืบสาวก็ได้สารภาพว่าทั้งหมดนั้นเป็นการจัดฉากของเธอเองคนที่ใช้ user ฟิกเอ็นซีก็คือลูกชายของเธอเองซึ่งลูกชายของเธอแอบชอบมาโก้ตั้งแต่ประถมแล้วรู้เรื่องชีวิตของเธอรู้สิ่งที่เธอชอบแล้วเขาก็แต่งเรื่องขึ้นมาสร้างตัวตนใหม่สร้างตัวเองว่าเป็นเด็กเสิร์ฟสาวที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งโกหกว่าแม่ป่วยเป็นโรคมะเร็งเพื่อจะเอาเงิน สองพันห้าร้อย ดอลลาร์ไปรักษาแม่แม่ของมาโก้ที่เสียไปก็เพราะโรคมะเร็งเหมือนกันเธอจึงสงสารก็เลยโอนเงินให้วันเกิดเหตุลูกของนักสืบวิกต้องการสารภาพผิดจึงขับรถตามเธอไปมาโก้ก็ตกใจที่มีคนสะกดรอยตามแล้วมาโก้ก็ตีลูกชายของนักสืบจนเลือดออกเธอก็เลยวิ่งหนีโทรมาหาพ่อให้พ่อช่วยมันมืดมากเขาไม่ต้องการทำร้ายเธอแต่เธอก็ตีเขาเขาเลยตอบโต้ผลักเธอหล่นลงไปในหน้าผาเธอก็หายไปเลยลูกชายคุณโทรหาคุณเพื่อให้ปกปิดเรื่องฆาตกรรมเหรอเปล่าไม่ฉันเป็นคนตัดสินใจเองตอนที่มองลงไปหน้าผาคุณได้ลงไปไหมแล้วคุณรู้ได้ยังไงว่าว่าเธอตายอย่างนั้นเหรอก็มันทั้งแคบทั้งชันเหลียวลงไปน่าจะลึกห้าสิบฟุตได้แถมมันยังเงียบสนิทด้วยแล้วฉันก็ขับรถไปทิ้งที่ทะเลสาบแล้วเป็นคนนำสืบสวนเองฉันทำให้เดวิดเชื่อว่าลูกสาวของเขานี้ออกจากบ้านแล้วบอกเจ้าหน้าที่ว่าพวกเราเคลียร์โซนนั้นแล้วซึ่งฉันรู้ว่าที่นั่นมีศพอยู่แต่มันก็คงไม่นานหรอกพวกเขาจะหาที่นั่นพบฉันเลยหาแพะมารับบาปแทนคุณก็เลยลากอดีตนักโทษที่รู้จักมายัดบทให้เขาอ่านแล้วเขาฆ่าตัวตายจริงๆเหรอเขาเป็นลูกของฉันรู้ไหมลูกของฉันเจออะไรอยู่ในคุกเขาแค่ทำพลาดเมื่อคุณคิมถามว่าลูกสาวเขาตายแล้วจริงๆเหรอคุณบอกเขาว่าอะไรฉันบอกว่าต่อให้มาโก้รอดตายไปได้มันก็ไม่สำคัญเพราะเธอขาดน้ำตั้งห้าวันแล้วเดวิดเขาตอบมาว่ายังไงเขาบอกให้ตำรวจกลับรถเขาบอกว่ามันเพิ่งสองวันซึ่งวันจันทร์มันมีพายุฝนสุดท้ายปาฏิหาริย์ก็มีจริงค้นพบมาโก้และสุดท้ายก็ช่วยเธอขึ้นมาจากก้นเหวได้เหตุการณ์ครั้งนี้จึงทำให้เดวิดใส่ใจลูกสาวมากขึ้นและแล้วหนังก็จบแต่เพียงเท่านี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กันด้วยนะครับ